สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่ที่หวยลาวนะครับวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สูตรปักหลักนะครับ มาแล้วนะครับสำหรับสูตรปักหลัก หลักร้อยสิบบนหน่วยบนสิบล่างแล้วก็หน่วยล่าง หลักร้อยกับหน่วยล่างนะครับหวยลาวพัฒนาจะใช้ตัวเลขชุดเดียวกัน ก็จะเหลือด้วยกันสี่หลักนะครับอย่างละสองสูตรสามตัวกับสี่ตัว งวดก่อนที่ให้ไว้นะครับเข้ามาสองสูตรด้วยกัน ปักหลักสิบบนสี่ตัวกับปักหลักหน่วยบนสี่ตัว ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปรับชมสูตร ตัวเลขสถิติ ของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ เริ่มที่หลักร้อยนะครับหลักร้อยสามตัวเป็นสูตรใหม่ เข้ามาห้างวดนะครับสูตรนี้ หลักร้อยสามตัวได้เลขหนึ่งเลขสองเลขสี่ ต่อกันที่หลักร้อยสี่ตัวนะครับสูตรใหม่เหมือนกันนะครับเข้ามาหกงวด หลักร้อยสี่ตัวเก้าศูนย์หนึ่งสอง สรุปหลักร้อยนะครับสามตัวหนึ่งสองสี่ สี่ตัวเก้าศูนย์หนึ่งสอง สองสูตรชนกันนะครับ มีตัวเลขที่เหมือนกันอยู่สองเลข เลขหนึ่งกับเลขสอง ต่อกันที่สิบบนสามตัวสูตรใหม่เข้ามาห้างวด สิบบนสามตัวนะครับหนึ่งห้าเจ็ด สิบบนสี่ตัว เป็นสูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับเข้ามาแล้วห้างวดนะครับสูตรนี้หลังจากปล่อยสูตรไป ก่อนหน้านั้นอีกหกงวดรวมแล้วเป็นสิบเอ็ดงวด หมดล่าสุดนะครับสิบบนเข้าเลขหกคำนวณมาสองห้าหกเจ็ด ปักหลักสิบบนสี่ตัว หนึ่งสี่ห้าหก สรุปสิบบนนะครับสามตัวหนึ่งห้าเจ็ด สี่ตัวหนึ่งสี่ห้าหก สามตัวเป็นสูตรใหม่นะครับสี่ตัวสูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมาห้างวดติด สองสูตรชนกันนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกันมีเลขหนึ่งกับเลขห้านะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร มาต่อกันที่หน่วยบนสามตัว สูตรใหม่เข้ามาแล้วสี่งวด เจ็ดศูนย์สอง หน่วยบนสี่ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อน เข้ามาหนึ่งงวดที่ผ่านมานะครับ ปักหลักหน่วยบนสี่ตัวศูนย์ห้าหกเจ็ด สรุปหน่วยบนนะครับสามตัวเจ็ดศูนย์สอง สี่ตัวศูนย์ห้าหกเจ็ด สามตัวเป็นสูตรใหม่สี่ตัวเป็นสูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมาหนึ่งงวด มีตัวเลขที่เหมือนกันอยู่สองเลขนะครับเลขศูนย์ กับเลขเจ็ด ก็จับคู่กันนะครับสองตัวบนได้ด้วยกันสี่ชุด หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด อีกหนึ่งหลักนะครับก็คือสิบล่างนะครับสิบล่างเป็นสูตรใหม่นะครับสิบล่างสามตัว เข้ามาห้างวดนะครับสูตรนี้ สิบล่างสามตัวหนึ่งหกเจ็ด สิบล่างสี่ตัว สูตรใหม่เหมือนกันครับเข้ามาห้างวดเหมือนกัน สิบล่างสี่ตัวสองสี่หกเจ็ด สรุปนะครับสิบล่าง สามตัวหนึ่งหกเจ็ด สี่ตัวสองสี่หกเจ็ดสูตรใหม่ทั้งคู่นะครับ มีเลขหกนะครับตัวแรกที่เหมือนกันทั้งสองสูตร อีกหนึ่งตัวเลขเจ็ดนะครับ ได้ครบแล้วนะครับ สองตัวล่างตรงๆเราก็จะได้ด้วยกันสี่ชุด หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดสองนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสูตรปักหลักนะครับสำหรับคนชอบน้อยชุดนะครับ ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ ก็มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย ขอฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับจะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆนะครับ เน้นยังเหมือนเดิมนะครับหวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ตัวนี้เป็นสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางก็จะเป็น แบบเป็นชุดนะครับให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็หวยฮานอยนะครับมีสองฮานอยนะครับตอนนี้พิเศษกับธรรมดา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ